อันแรกนะ การเจริญกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัท ความจริง ตอนเย็นที่ทำบุญรับพระเคราะห์ ในเมื่อท่านปู่ท่านพูดอย่างนั้นแล้วก็ทั้งหมดความหนักใจ คนมีความดีพอแล้วดีแล้วให้รักษาความดีเดิมไว้ ใช่ไหม แต่ถ้าจะลืมว่าดีไปเก็บข้างหลัง ก็รวมความว่าถ้าเทวดาหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าชมว่าดี ก็แสดงว่าความดีที่เรามีอยู่มันมีมากพอ ก็ยังจะขาดที่สุดเดียวยังไม่ไปนิพพาน ในเรื่องของการจะไปนิพพานนี่ความจริงก็เป็นของไม่ยาก เพราะว่าคนที่ได้มโนยิทธิแล้วต่างคนต่างไปถึงนิพพานได้ นั่นก็ให้ทราบว่าบารมีเดิมของเรา ถ้ามีบารมีไม่เป็นปรมัตถบารมี เราไม่สามารถเห็นได้แม้แต่เงาของพระนิพพาน เพราะพระนิพพานนี่ต้องมีคนมีบารมีเป็นปรมัตถบารมีจึงไปได้ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้มโนยิทธิ แต่ว่ามีจิตรักนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ก็ถือว่ามีบารมีเป็นปรมัตถบารมี เพราะว่าพระนิพพานนี่ ถ้าหากว่ามีบารมีไม่เป็นปรมัตถบารมี เขาจะมีความรู้สึกบอกตัวเองว่าเขาไม่ไหว กำลังใจนะ คือบารมีเนี่ยแปลกำลังใจเต็ม ในการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อพระนิพพาน ถ้าเราทำเพื่อพระนิพพานจริงๆก็ตอนนี้เคยพูดมาแล้วอันดับแรก พยายามรักษาอารมณ์ของพระโสดาบันอันนี้ก็เป็นของธรรมดา ที่บอกว่าเป็นธรรมดาอารมณ์พระโสดาบันมียังไง เราไปวัดพระก็ให้ศีลพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้นแล้วก็ปาณาติปาตาเวรมณี จริงๆแล้วอารมณ์พระโสดาบันมีเท่านี้จะมีแค่สองตัวไม่ได้นะ คือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มีจิตเข้าถึงพระไตรสรณาคม แล้วก็ต่อไปมีศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกบุคคลนั้นว่าพระโสดาบัน ยากไหม บางคืนนี่ยากใช่ไหม คือวันก่อนเขาจะไม่ยากตอนอ่านหนังสือนะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเราไม่เข้าใจในหนังสือบางทีหนังสือก็ไม่ทำให้เราทำให้เราไม่เข้าใจ การปฏิบัติจริงๆเขาไม่ดูกันอย่างอื่น <coughs> ถ้าดูสัญญชน์ เราจะนั่งสมาธิเก่งวันละสักสามสิบชั่วโมงถึงไหม นาฬิกามันเดินเร็ว จากวันละกี่สิบชั่วโมงก็ตาม จะนั่งเก่งโดยมันหมายความหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงที่จะนั่งไม่ขยับตัวเลย หรือว่าสามารถจะมีฤทธิ์มีเดชยังไงได้ก็ตามถ้าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้ เขาก็ถือว่ายังไม่พ้นอบายภูมิ คือไม่มีประโยชน์เลย ทั้งนี้เพราะว่าอย่างพระเทวทัต สามารถได้ห้าในปัญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกี แล้วในที่สุดพระเทวทัตท่านก็ไปอเวจีมหานรกคือความเห็นผิดมันเกิดขึ้นมาได้ การปฏิบัติจริงๆท่านต้องดูกันที่สัญญชน์ สัญญชน์ที่เราจะพึงปฏิบัติมีสิบหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามทิรปตปรามาส สามอย่างนี้เป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันและสกิทาคามี พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีคุณสมบัติสามอย่างเหมือนกันแต่จิตละเอียดหยาบกว่ากัน พระสกิทาคามีมีอารมณ์ละเอียดกว่าพระโสดาบัน ถ้ายังหยาบอยู่เรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันจริงๆก็จัดเป็นสามอันดับ แต่เอกวิชีโกลังโกละสัตตาสตุปรมะ เอกวิชีที่มีอารมณ์ละเอียดมากใกล้จะเป็นอนาคาสกิทาคามี อย่างนี้เกิดจากคนตายเป็นเทวดาหรือพรหม แล้วลงมาเกิดเป็นคนอีกครั้งเดียวก็เป็นพระอรหันต์ปณิพาน อย่างกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ ต้องเป็นคนใหม่สามครั้งกับเป็นเทวดาสามครั้งสลับกัน แล้วพอครั้งที่สามของเทวดามาเป็นมันทั้งสามความเป็นคนก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าโสดาบันอย่างหยาบเรียกสัตตคตุง ต้องเกิดเป็นเทวดากับคนสลับกันอย่างละเจ็ดครั้งทั้งที่สุดเป็นพระอรหันต์ นี่ว่ากันตามแบบถ้าหากว่าวิธีปฏิบัติจริงๆไม่เป็นไปตามนั้น คือว่าที่จะว่าบอกว่าไปตามแบบเพราะว่าถ้าบังเอิญยังไม่บังเอิญพบพระอริยเจ้า ถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นเอกขั้นสัตตคตุง ถ้าไม่พบพระอริยเจ้าก็ต้องพยายามฟั่นเฟือ ต่อสู้อุปสรรคด้วยตนเองก็ช้า เนี่ยสมมติว่าพวกเราถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นหยาบที่เรียกว่าสัตตคตุง อย่างอ่อน ถ้าเป็นแล้วแล้วก็ชาตินี้ตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปพระพุทธเจ้าจะมาอีกห้าองค์ในกัปนี้นะไม่ใช่กัปอื่น กัปนี้พระศรีอานมาเป็นองค์ที่ห้าเป็นหมวดแรกคือชุดแรก ชุดที่สองก็มีพระรามเป็นองค์ที่หนึ่งมาอีกห้าองค์เหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะสิ้นกัปนี้ภายในกันยามาก็มีพระเจ้าอีกหกองค์ ถ้ามีอารมณ์ทรงความเป็นพระโสดาบันไว้ได้ จะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญ เป็นแต่เพียงว่าพระโสดาบันปฏิบัติได้แบบไหนเราทำได้แบบนั้นก็พอใช่ไหม จะไปหลงจะไปหลงคิดว่าฉันเป็นพระโสดาบันแล้วฉันดี ถ้าคิดอย่างนี้เป็นความประมาทไม่ดีแน่ ท่านเราจะเป็นได้หรือไม่ได้ก็ตามพระโสดาบันเคารพพระพุทธเจ้าเราก็เคารพพระพุทธเจ้า พระโสดาบันเคารพพระธรรมเราก็เคารพพระธรรม พระโสดาบันเคารพพระอริยสงฆ์เราก็เคารพพระอริยสงฆ์ พระโสดาบันมีศีลห้าบริสุทธิ์เราก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ มันจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เป็นก็ช่างมันเอาแค่นี้พอ ถ้าได้แค่นี้พอบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วในในชาติในอดีตก็ดี ในชาติปัจจุบันก็ดีถ้าเราตายชาตินี้ไม่มีโอกาสจะดึงเราลงอบายภูมิ คือเราจะเกิดเป็นสัตว์นรกจะเปิดไม่ได้ เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอริยเจ้าก็ห้ามลง ถ้าลงนรกขุมไหนขุมนั้นไฟดับ พญายมก็หมดอาชีพ ถ้าไม่ให้ไปไปโดนนรกแน่ จะมีทางเดียวจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม นี่ถ้าบังเอิญไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้ามีคุณสมบัติของพระโสดาบันทรงตัวไว้บ้างตามที่กล่าวมาแล้วจะเป็นและไม่เป็นไม่สำคัญ เท่านี้ฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวจะเป็นพระอรหันต์ทันทีแล้วก็ไปนิพพาน ง่ายไหม ของกล้วยกล้วย แต่บังเอิญเดินเดินไปเจอกล้วยพลาสติกเยอะ มันดีไม่เน่าไม่เปื่อยรักษาง่ายไม่ต้องแช่เย็นไหม อันนี้การปฏิบัติของบรรดาแต่พุทธบริษัทเพื่อความมั่นคงของจิต การปฏิบัติจริงๆแล้วก็ไม่ควรหวังความเป็นเทวดาหรือพรหม ควรหวังพระนิพพานเลย ถ้ารักษาอารมณ์ได้ตามนั้นจริงๆก็ให้ใช้อารมณ์พระอรหันต์เข้าครองจิต ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าการเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ตามมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มนุษย์เกิดกี่ชาติก็เป็นทุกข์เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วย มีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายเป็นในที่สุด ไม่มีอะไรดีสำหรับการเกิดเป็นมนุษย์ การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วเกิดแล้วนับชาติไม่ถ้วน ถ้าท่านที่ไม่มีทิฏฐิคุยาและไม่มีมโนยิทธิก็ให้ถือตามความเป็นจริง ว่าเทวดาและพรหมทั้งหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับลงมาทุกข์ใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน อารมณ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าตัดตัวอวิชชา การที่จะไปนิพพานนี่คือถ้าลบใจจากอวิชชาได้เราไปนิพพานได้แน่ อวิชชาพระพุทธเจ้าทรงแยกศัพท์เป็นสองศัพท์ว่าฉันทะกับราคะ ในขันธวรรคในพระไตรปิฎก ฉันทะอวิชชานี่แปลว่ารู้ไม่จริงรู้ไม่ครบถ้วนแล้วโง่ อย่าแปลว่าไม่รู้ไม่ได้ อย่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตตามธรรมดาหนังสือเขาแปลว่าไม่รู้อวิชชาแปลว่าไม่รู้ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านบอกคนมันเกิดมาไม่รู้ไม่เนี่ยต้องรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักขี้รู้จักกิน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้จักกินขี้นะ ใช่ไหม รู้จักกินขี้ก็ซวย เรียกว่ายังต้องรู้จักสัตว์ยังรู้จักต้องมีความรู้อวิชชาต้องแปลว่ารู้ไม่ครบถ้วน ถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะท่านแน่นอนกว่า เพราะว่าสมเด็จโตเราใครๆก็ทราบ ใครไม่ทราบฉันก็ทราบ ว่าสมเด็จโตนี่ไม่ใช่คน ท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้านี่พูดไปผิดไอ้คนนั่นมันแปลว่ายุ่งพระอริยะแปลผู้บริสุทธิ์หมดจด ฉะนั้นพระพุทธเจ้าแปลศัพท์เป็นสองศัพท์คำอวิชชา ก็คือไม่รู้จริงคือโง่คือฉันทะ โง่คิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ดี คนที่คิดว่าจะเกิดต่อไปดีนี่โง่มาก เพราะเกิดเป็นมนุษย์กี่ชาติมันก็มีสภาพแบบเนี้ยเกิดแก่เจ็บตายอยู่แบบนี้เหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา หาทรัพย์สินเกือบตายร่ำรวยเท่าไรก็ตามตายแล้วก็แบกไปไม่ได้ แล้วก็ไปติดใจในความพอใจในการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แต่เป็นเทวดาหรือพรหมหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องหล่นมาก็ไม่ดีเพราะโง่ ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกดีน่าอยู่ เทวโลกพรหมโลกสวยน่าอยู่อันนี้ก็โง่ ถ้าตัดความโง่เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่เป็นเรื่องเราต้องการนิพพานนี่เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ฉะนั้นขอทุกคนผู้นักปฏิบัติแต่ความจริงที่เขาปฏิบัติจริงๆเขาทำกันแบบนี้ อันดับแรกก็ดึงอารมณ์ของพระโสดาบันให้ทรงตัวก่อน นั่นคือพระโสดาบันหรือสกิทาคามี มีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ปัญญาไม่ได้ใช้อะไรมากมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย สำหรับสมาธิสมาธิแค่ปฐมฌานคือนิดๆหน่อยๆพอทรงอารมณ์ได้ แต่ว่ามีศีลบริสุทธิ์เท่านี้เอง เมื่อทรงตัวได้อย่างนี้แล้วก็ดึงอารมณ์อรหันต์เข้ามาไว้ในใจ เห็นความจริงของโลกว่าเป็นทุกข์เทวโลกกับพรหมโลกทุกข์เราไม่ต้องการต้องการนิพพาน ถ้าจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์พระโสดาบันเขาแปลผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จริงๆตายแล้วก็เข้าไปที่นั่นจิตไม่ไปไหน นี่ก็ว่ากันถึงเบื้องปลาย แล้วก็ย้อนมาหาเบื้องต้นใหม่ เบื้องต้นจริงๆการคุมอารมณ์ คำว่าสมาธิเนี่ยขอทุกคนโปรดทราบเขาแปลว่าตั้งใจ ตั้งใจมั่น ไอ้คำว่ามั่นหมายความตั้งใจจริงๆจังๆถ้าแปลอย่างนี้ทุกคนท้อหมด <coughs> มั่นกันแค่นั้นเมื่อจะแต่งงานกันสักที ก็แย่หาวอดวอด มันตั้งใจมั่นจริงๆไม่ได้ จิตใจเราต้องปล่อยอารมณ์บางเวลา คำว่าตั้งใจไม่ก็หมายความถ้านึกถึงพระเจ้าก็นึกถึงทั้งวันทั้งคืนมันเป็นไปไม่ได้ คำว่าตั้งใจมั่นจริงๆถ้าจิตว่างจากงานอื่น ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระเจ้าก็นึกถึงเคารพพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้พระธรรมสงฆ์ แต่ว่าความจริงพุทธานุสติก็ดีทั้งหรือว่าอนุสติทั้งหมดนอกจากอานาปานุสติ เนื้อแท้จริงๆเขาไม่ได้ภาวนากัน อนุสติแปลว่าตามนึกถึง จิตนึกถึงแบบอารมณ์เบาๆแต่ว่ามีความมั่นคง เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงได้ยอมรับนับถือพระธรรมจริงได้ยอมนับถือนับนับถือพระอริยสงฆ์จริง นี่เรื่องพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ มาศีลานุสติ เรามีความจำว่าศีลของเรามีกี่สิกขาบท เราจะรักษาศีลของเราให้ครบถ้วน แค่นี้ ก็มีอุปสมานุสติต่อท้ายคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้อารมณ์พระอรหันต์เท่านี้เอง ในการทำสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าใช้เวลาให้มากเกินพอดี ต้องใช้เวลาใช้การปฏิบัติจริงๆให้ใช้คุณสมบัติของจิตอย่าใช้ปริมาณของเวลา คำว่าคุณสมบัติก็หมายความเราต้องการเวลานั้นต้องการให้จิตว่างจากกิเลส การคำว่าจิตว่างจากกิเลสมันว่างตอนไหน เวลาไหนก็ตามถ้าเรารู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกให้ใจออก โดยที่เราไม่นึกถึงเรื่องอื่นเลย มันจะมีเวลาสักหนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีหรือสองนาทีก็ตาม เวลานั้นถือว่าจิตว่างจากกิเลส ถ้าถ้าเราภาวนาด้วย เรารู้คำภาวนาด้วยเรารู้ลมให้ใจเขาออกด้วย อย่าใช้เวลาได้จริงจังเท่าไหร่ก็ตามทีถือว่าว่างจากกิเลส ถ้าเราทำจิตว่างจากกิเลสสมมติว่าเราเจริญพระกรรมฐานอย่างที่ปฏิบัติกันตามปกติ ใช้เวลายี่สิบนาที อย่างที่นี่นะ ในเวลายี่สิบนาทีนี้ก่อนที่เราจะภาวนา แล้วก็นั่งนึกคิดว่ากายเกิดที่มันเป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดเมื่อไรเราก็ต้องแก่เมื่อนั้น นึกถึงชีวิตของเราว่าก่อนที่จะมานั่งที่นี่หรือจะไปที่บ้านก็ตาม เราก็มีแต่ความทุกข์ต้องมีความวุ่นวายในการทำมาหากิน เวลานี้คนอ้วนเงินผอม ใช่ไหม เงินแฟบหายไปบาทละสิบเจ็ดสตางค์ ถ้าไปซื้อของจริงๆหายก็ไปบาทละห้าสิบสตางค์เงินแฟบลงของราคาขึ้น ตอนนี้ไอ้เราก็มีความเป็นทุกข์ต้องหามันหนักหาได้ใจแบงค์ได้เท่าเดิมแต่ซื้อของได้ไม่เท่าเดิมความทุกข์มันก็มากอันนี้ไม่ใช่ไปโทษใครเขานะ ถือว่าเป็นกฎของกรรมเพราะเราเกิดมาเป็นคน นี่ความขยันหมั่นเพียรก็ต้องมากขึ้นไอ้ความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นแล้วก็เหนื่อยมากขึ้น การทำแบบนี้มันสุขและมันทุกข์มันจำเป็นจะต้องทำเพราะเราต้องกินต้องใช้ ความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นมันก็คือความทุกข์ นี่เรียกว่าตัวทุกข์ที่เราจะพึงเห็นแล้วก็นั่งนึกในใจว่าเออการเกิดที่มันทุกข์นะไม่เป็นเรื่อง ถ้าเราเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ไม่พ้นความทุกข์ต้องเพ่นลงมาอีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน แล้วพระนิพพานเบื้องต้นเขาทำยังไง คนที่ปานิพพานในเบื้องต้นเอาก็ง่ายๆเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็นึกในใจว่าเรายอมรับนับถือแน่ เราพยายามจะควบคุมใจของเราให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์ถ้าตายเมื่อไรก็ไปนิพพานเมื่อนั้น ถ้าจิตยังคิดอยู่อย่างนี้ถือว่าจิตว่างจากกิเลส ใช่ไหมล่ะ แล้วว่างขั้นดีด้วยไม่ต้องไปคิดมากอะ เอาแค่นี้ว่างขั้นดีคือว่างขั้นพระอริยเจ้า แล้วว่างขั้นจะปณิพานได้เลย ถ้ายังคิดอยู่อย่างนี้ถือเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสคือยังไม่ภาวนา เวลานั่งเงียบๆนะ <coughs> จะภาวนาและพิจารณาอะไรก็ได้ทั้งสองอย่าง <coughs> ถ้าเราที่พูดเมื่อกี้ในคิดเมื่อกี้ถือว่าตัวใช้ปัญญา ปัญญาอย่างพระโสดาบันหรือปัญญาอย่างพระสีทาคามี ที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อย คำว่ามีสมาธิเล็กน้อยเวลายี่สิบนาทีเราคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระสิงศีลพระนิพพาน ไปไปมาเปิดบ้านไปซะแล้วไอ้ที่บ้านลูกมันอยู่แล้วไม่อยู่ก็ มาอยู่เรามาอยู่ที่นี่ฝาเรามีแล้วหม้อข้าวที่บ้านมาหายไปไหนแล้วเปล่าวะ อ่ามันจะเลิดเปิดเปิงไปเมื่อหลุดไปใช่ไหม นี่ถือว่าสมาธิเล็กน้อย พอรู้ตัวปั๊บเอ้าคิดผิดทางซะแล้วไม่ใช่กลับมาจับจับเริ่มต้นใหม่ จับเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรื่องศีลและนิพพานใหม่ คือมันโยนไปโยนมาอย่างนี้ถือว่าพระโสดาบันมีสมาธิเล็กน้อยนี่ใช้ได้ไม่ผิด ก็รวมความขณะที่คิดอยู่ตรงนี้มันเป็นตัวปัญญาที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ เห็นไหม ไม่ต้องไปปัดแรงนาค่อยๆปัด ปัดแรงไปเดี๋ยวไปเจอไอ้ตอที่ขูดจะไม่หมดจะก็ดุดหน้าแข้งแตก ค่อยๆปัด ค่อยๆปัดแบบนี้เราเป็นพระอริยเจ้าง่ายๆแล้วก็ไปนิพพานแบบง่ายๆแต่ความจริงเข้าไปกันไม่ยากเข้าไปง่ายๆไอ้นักปฏิบัติที่นั่งเครียดวันยังค่ำคือยังรุ่งไปไม่ได้หรอก คือจะทำสมาธิดียังไงก็ตามถ้าตัดสังโยชน์ไม่ได้ไปนิพพานไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ นี่สังโยชน์ข้อต้นเท่านี้นะ ทีนี้ก็ย้อนหลังลงไปหน่อยถือว่าวันนี้ก็เท่านี้ก็พอ ทีนี้ย้อนหลังลงไปอีกนิดหนึ่งการเจริญสมาธิทำยังไงใช้ปัญญาทำยังไง พอบอกว่าสมาธิเนี่ยหูตุก หูตุกแสดงหูยาวมันหลบคงได้นะ ถ้าเราไม่เคยตายแล้วไปเจริญสมาธินี่มันไม่ไหว แล้วดีไม่ดีก็มีคนโจษจันกัน ฉันเคยเมื่อก่อนก่อนนี่เคยได้ยิน มีคนไปเจริญสมถะวิปัสสนาที่ไหนก็ตามกลับมาแกก็เจ็บก็ป่วยของธรรมดา ไอ้การเจ็บไข้ไม่สบายเป็นของธรรมดา พระอริยะก็ตามพระโสดาบันนิพพานโลกีหรือชาวบ้านในพระพุทธเจ้าก็ตามร่างกายเจ็บเหมือนกันหมด เป็นไข้ได้ป่วยเหมือนกันหมดต้องมีทุกขเวทนาเหมือนกันหมดมีความรู้สึกเท่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระอรหันต์ประสาทไวมาก มีความรู้สึกเร็วกว่าคนธรรมดามาก ไอ้ทุกขเวทนาเกิดขึ้นปั๊บท่านจะรู้สึกทันที ความจริงไวจัด แต่ว่าทำไมถึงไม่ทุกข์ท่านร่างกายทุกข์แต่ใจของท่านไม่ทุกข์ ใช่ไหม เข้าใจไหม คำว่าใจไม่ทุกข์คือยอมรับความเป็นจริงท่านก็นึกว่าฉันทราบแล้วว่าแกจะป่วยจ้ะ ถ้าไม่รู้อย่างนี้เป็นอรหันต์ไม่ได้ รู้ตัวอยู่แล้วว่าร่างกายที่มันต้องแก่ทุกวันลักษณะของคนแก่เป็นยังไง ลักษณะของแก่การคล่องตัวไม่มี นี่ทราบ และก็การป่วยไข้ไม่สบายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายอะไรมันจะเกิดขึ้นพระอรหันต์ทราบ และก็รู้ไวมากก็ประสาทดีมาก จะเรียกว่าสติสัมปชัญญะพระอรหันต์สมบูรณ์แบบไม่มีเผลอ เมื่อเกิดขึ้นปั๊บท่านก็ไม่เผลออีกว่าธรรมดาของเธอมันต้องป่วย ธรรมดาของเธอมันต้องแก่เธอจะป่วยจะแก่ก็ตามใจเธอ ถ้าป่วยหรือแก่มีหมอรักษาฉันจะให้หมอรักษาเพื่อบรรเทาเวทนาหายหรือไม่หายถ้าไม่หายจะไปนิพพานจ้ะ ใจไปคิดอย่างนี้ไม่มีไม่มีทุกข์แน่พระอรหันต์นะ ทำไมฉันยิ่งรู้ฉันอ่านหนังสือ หนังสือท่านบอก ใช่ไหม ก็หนังสือท่านบอกถามหนังสือใครอ่านใครเขียน ก็หนังสือพระพุทธเจ้าทางสั่งให้พระเขียนพระเจ้าเป็นจอมอรหันต์ ถ้าฉันไม่เชื่อถ้อยคำพระเจ้าจะได้เชื่อใครใช่ไหม ก็รวมความว่าถ้าจิตใจของเราถ้าเจริญสมาธิให้มีความเข้าใจว่าการเจริญสมาธิอย่าให้ใช้อารมณ์เครียด ก่อนที่จะทำสมาธินี่ตอนต้นนะ ให้ใช้เวลาให้น้อยที่สุด คำว่าน้อยที่สุดอย่าไปตั้งเวลาสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีอย่าตั้งเวลาเท่าไรช่าง ต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์สบาย จิตเป็นสุข เราจะเจริญสมถะวิปัสสนาก็ตามผลที่เราพระพุทธเจ้าต้องการคือเวลานั้นจิตเป็นสุข ก็เริ่มทำสมาธิแล้วก็อย่าเคร่งเกินไป อาจารย์บางลูกก็ไม่ใช่อาจารย์ อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์อ้าวไอ้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ ต้องนั่งแบบนี้ต้องตั้งตัวตรงต้องตั้งท่านี้ฉันเคยเห็นเมื่อตอนที่ฝึกใหม่ๆ ก็บังเอิญ ฉันเรียนกับหลวงพ่อปาน พอพวกพวกจารย์พวกกระมังมาบอกแบบนั้นฉันไปถามพระปาน พระปานก็ใครไปถามว่ามันเป็นพระอรหันต์หรือยัง ถามที่ว่าอรหันต์เป็นหรือยังศีลห้าศีลมันครบหรือยังถ้าไม่ครบอย่าไปเชื่อมัน ให้ดูตัวอย่างพระเจ้าท่านสอนพระเจ้าสอนบอกว่าเธอทั้งหลายจงละส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคทรมานร่างกายเครียดเกินไป สองกามสุขานิการนิโยคเวลาทำอยากได้มากเกินไปอยากได้ชั้นนั้นอยากได้ชั้นนี้ กามสุขานิการนิโยคแปลว่าย่อหย่อนอันนี้ไม่ถูก กามะแปลความใคร่คืออยากจะได้ชั้นนั้นอยากจะได้ชั้นนี้อยากได้ชั้นนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้คณิกาสมาธิ ต้องทำใจสบายๆตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำภาวนานี้เบื้องต้น พอภาวนาไปก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีจิตฟุ้งซ่านคุมไม่อยู่ ถ้าคุมไม่อยู่จริงอย่าฝืนเลิก เอาแค่พอสบายถ้าเริ่มไม่สบายก็เลิก วันเวลาไม่มีแต่วันนั้นทำแบบนี้นะ แล้วก็เวลาทำจริงๆอย่าถือคำภาวนาโดยเฉพาะ เพราะจิตของเรามีอารมณ์สองอย่างบางวันต้องบางโอกาสต้องการคิด บางโอกาสต้องการหยุด เวลาที่มันต้องการคิดเราบังคับมันหยุดคือรู้ลมหายใจเขาออกกับภาวนานี่มันจะไม่อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดการฝืนกันจะมีการกลุ้มเกิดความฟุ้งซ่าน ต้องปล่อยให้มันคิด ถ้ามันจะคิดเราคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องเบาๆก่อน อันดับแรกพระโสดาบันท่านทำยังไง ท่านเคารพพระพุทธเจ้าท่านเคารพพระธรรมท่านเคารพพระอริยสงฆ์ท่านมีศีลบริสุทธิ์เราเราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบท่านจะลืมบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดาขณะใดที่ทรงศีลได้ขณะนั้นเราชนะ เวลาไหนที่เราเผลอละเมิดศีลไปบ้างเราถือว่าแพ้แพ้บ้างชนะบ้างไม่ช้าเราชนะตลอด ถ้าบางวันเราต้องการพิจารณาแบบนี้ แต่จิตมันต้องการหยุด คืนพิจารณามันก็กลุ้มอีก ต้องให้มันให้มันหยุดมันต้องการรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ให้มันรู้ ขณะที่เราพิจารณาตอนนี้พูดเมื่อกี้นี้จิตก็ว่างจากกิเลส ถ้าจิตไม่ต้องการคิดจิตต้องการต้องการรู้ลมเข้าลมออกต้องการภาวนา ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกขณะที่รู้ภาวนาเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสพระพุทธเจ้าต้องการจิตว่างจากกิเลส เป็นการปฏิบัติของบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่าฝืนอารมณ์ และอย่าทรงใจให้เครียด สมมติว่าเราใช้เวลายี่สิบนาที ยี่สิบนาทีนี้จิตเราวุ่นวายบังเอิญมาทรงโตได้เพียงสองนาทีควรจะพอใจ เราถือว่ารู้คำภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีรู้ภาวนาก็ดีแค่สองนาที เวลานั้นไม่มีอารมณ์อื่นกวนเวลานั้นถือว่าเราชนะกิเลส ถ้าเราชนะกิเลสครั้งละสองนาทีต่อวาระ ถ้ามันสิบวันก็ยี่สิบนาทีใช่ไหม สามสิบวันก็หกสิบนาที ความดีที่เราทำไว้มันจะไม่ถอยหลังจะสะสมและมันจะสะสมตัวเอง และก็จงอย่าลืมว่าเวลาที่ทำกรรมฐานอย่าสนใจเรื่องฌาน ถ้าคิดว่าเราต้องการชั้นต้องการฌานนั้นต้องการฌานนี้ไปถามพระอรหันต์นั่นเถอะ ท่านบอกเลยว่าพวกนี้ไม่เป็นเรื่องเละเทะไม่ได้อะไรเลย ถ้าจิตยังต้องการคำว่าฌานอยู่ เพราะหลงในฌานเมาในฌานจะไม่ได้อะไรจิตจะกลุ้ม ต้องพอใจในความสุขที่เรามีขณะที่ปฏิบัติ เออใครไปเก็บพระอรหันต์ก็ถามท่านนั่นนั่งนะ ถามว่าฉันพูดถูกไหม ถ้าท่านบอกว่าไอ้เถรนั่นมันพูดไม่ถูกฉันก็ยอมรับว่าพูดผิด ถ้าท่านเฉยๆรับโดยดุษณีภาพฉันพูดถูกก็ไม่ค้านเออไปถามสิไอ้จอมอรหันต์นั่นหรอไหม เออนั่งหน้าเองเลย ถามเลยยัง ถามนะถ้าพูดผิดไหม นี่ถ้าลูกศิษย์พูดตื้อนะ พูดตื้อพูดแบบนี้ แล้วลงความเวลาก็หมดไปสามสิบนาที ตอนนี้ย้อนอีกนิดหนึ่งท่านผู้มาใหม่ ถ้าใหม่จริงๆไม่เคยปฏิบัติเลย พอเขาบอกว่าเริ่มปฏิบัติได้ ให้ใช้จิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกแล้วก็ภาวนาตาม หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เอาเขานี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าไม่พอใจในการภาวนาก็คิดว่าพระโสดาบันท่านมีอารมณ์แบบไหน พระโสดาบันท่านยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ก็คิดถึงว่าพระพุทธเจ้าควรนับถือไหม ควรนับถือแล้วก็ยอมรับพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เป็นปัจจัยเกิดความสุขจริงไหมถ้าจริงเรายอมรับ พระอริยสงฆ์ผู้นำเขาทำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาเราควรยอมรับนับถือไหม ถ้ายอมรับนับถือแล้วควรรับแล้วศีลที่พระเจ้าทรงสอนไว้ดีไหมถ้าดีเราควรยอมรับ จิตใจใคร่ครวญก็คิดว่าแล้วคิดต่อไปว่าศีลห้าของเรามีอะไรบกพร่องบ้าง ถ้าส่วนไหนบกพร่องเราจะไม่ยอมให้บกพร่องต่อไป แต่บางวันมันอาจจะลืมลืมก็ช่างมัน วันหลังก็ตั้งใจต่อสู้กันใหม่ ใคร่ครวญไปแบบนี้ก็ใช้ได้โดยที่ไม่พิจารณานะ แต่ความจริงได้คิดอย่างนี้ได้เป็นปกติอาตมาคิดว่าดีกว่าภาวนา คือเริ่มปั๊บยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ควบคุมกำลังใจเพื่ออยู่ในศีล และพิจารณาว่าสิ่งของเราบกพร่องข้อไหนบ้างเราจะไม่ยอมละเมิด คิดต่อไปนิใช้ปัญญาพระอรหันต์ ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมเป็นทุกข์เรามันเป็นสุขจริงแต่ไม่นานเราไม่ต้องการต้องการจุดเดียวนิพพาน วนไปวนมาแบบนี้จะดีมาก ไอ้นี่ฉันโง่มาแล้วนะฉันไม่ยอมให้คนนี้โง่ตาม ตอนนี้ไปเขาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานกรรมฐาน